นิยามความดีของเราคืออะไร อิงกลุ่มหรืออิงเกณฑ์กันนะ บางทีเราก็ทำเพราะคนอื่นเขาทำกัน
โอ้ยอิดนะ กะอิดคือปุ้ยอย่างนี้
ในขณะที่บางคนทำความดีเพราะต้องทำเป็นมาตรฐานของคนทั่วไป
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาทำอะไรใบเตย
ทำความดีกันค่ะ
ไปกันค่ะ โอ้ย เนี่ย เอาแป้งกับปอ
และบางคนทำความดีเพราะ
โอ้ น้องเป็นหยังเนี่ย
วันนี้พับทำความดีเรื่องอะไรบ้าง
ผมมาอยู่นี่ได้ไดนี่ เป็นเนี้ยจะได้นี่ มันติดจีดีนี่ เออ ออกได้สักที
อยู่ปันคนเดียวแบบว่า
All right.
ภาพ ตะกี้เปิ้นหันละอ่อน ม.2 อยู่หลังห้อง เขาสูบบุหรี่กั๋นอยู่ จะใดดีภาพ
ไป ปาเปิ้นไปผ่อเต็ม เฮ้ย อะนะ น้อง อ้ายว่าบุหรี่มันบ่ดีนะ น้องเลิกเต๊อะ มันมีแต่ข้อเสีย อ้ายว่าเฮาไปเยียะสิ่งตี้มันดีๆ กั๋นเต๊อะ
น้องขอโทษเจ้า
ไหวก่อน้อง
สบายมากเจ้าปี้
วันนี้ทำความดีมามีความสุขก่อ
เจ้า น้องว่าน้องจะเยียะความดีบ่อยๆ แล้ว
ป้า รถเป๋นหยัง หื้อผมจ้วยก่อครับ
รถป้าหลุ จ้วยป้าเข็นรถได้ก่อครับ
ได้ครับ
ขอบใจ๋หลายเน่อละอ่อน เอาตังค์ไปกิ๋นขนมก่อ
ผมเอาครับ ผมจ้วยด้วยใจ๋ครับ
ขอบใจ๋มากเน่อ
ไป ไปเตะบอลกั๋น
โอเค เดี๋ยววันนี้เฮาจะไปวอร์มสนามก่อน ก่อนตี้จะลงสนามจริงเนาะ โอเค เตรียมตั๋ว สวัสดีครับ
โค้ชครับ วันนี้ผมพาน้องๆ มาเข้าทีมด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้เลย ปาน้องๆ ไปวอร์มสนามเลยครับ
ถึงวันจบแล้ว น้องสองคนจะไปต่อไหนกัน
ทำรถ
อ๋อ ดี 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 บูมไปเอาของกับปี้เหรอ
ถึงเวลา จบสิ้นแล้วทุกๆสิ่ง ยอมรับความจริง
มานี่ มานี่ ปี้มีหยังจะหื้อ
ขอบคุณเจ้า
ปี้ยินดีตวยเน่อ ตี้น้องทั้งสองกลับตั๋วจ๋นมาเถิงวันนี้ได้
ข้ามมีสักก๋างเลย
นิยามความดีของบางคน ถึงแม้จะต้องเสียสละ และต่อให้มีคนเห็นหรือคนไม่เห็นก็ตาม แต่การกระทำของเราจะเป็นพลังบวกให้แก่เราเอง ที่เราเรียกกันว่าความสุข